ครับ5 4 3 2
สวัสดีครับผมเก่งไกรวิทย์นะครับผมอยู่ในงาน Refresh PRE
ครับ
รุ่นที่ 8 จำนวนของ PRE ที่มาอบรมวันนี้คาดการณ์จากสายตาน่าจะเกิน 600 ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับการสัมมนาเชิงรุกวันนี้นะครับได้ผลอย่างแน่นอนถ้าหากว่าคุณนำความรู้นี้ไปบอกกับเจ้าของโรงงานและอาคารของคุณนะครับมีคำถามจากวิทยากรในเรื่องราวของเทคโนโลยีหลอด LED ข้างๆผมอาจารย์ถนัดเกตประดิษฐ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ครับมาลุยเลยนะฮะ
ครับ
เรื่องของหลอด LED นะครับมีคำถามมาให้อาจารย์ตอบ LED สามารถหลีกได้ไหม
ได้ครับ
นอกจากทางบริษัทแม่มีการผลิตอยู่แล้วถ้าจะนำเข้ามาใช้ในโรงงานจะมีผลอะไรเกี่ยวกับข้อกฎหมายหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้รับรองมาตรฐาน
ปัจจุบันหลอด LED เนี่ยมีการเริ่มเปลี่ยน และใช้งานแล้วนะครับไม่มีข้อกำหนดเรื่องกฎหมายครับมีแต่สนับสนุนครับ
อายุการใช้งานสั้นมากเพียงไรประหยัดแต่อายุสั้นมากดูแล้วยังไม่น่าสนใจนะจริงหรือเปล่า
คือเรื่องของหลอด LED ตัวหลอดเนี่ยอายุยาวนานมากครับจะมีเฉพาะปัญหาเรื่องของ driver ที่เป็นตัวขับ นะครับซึ่งผู้ ซื้อเนี่ยควรจะพิจารณานะครับอย่างน้อยก็ดูที่มันมียี่ห้อหรือมีการรับประกันที่ยาวนานครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูด้วยนะครับขอปิดประตูด้วยนะท่านที่อยู่ตรงใกล้ประตูรบกวนช่วยผมหน่อยครับขอบคุณฮะ ไปต่อนะฮะหลอด LED สามารถใช้ dimmer ได้หรือไม่ครับ
ได้ครับเป็นบางรุ่น เราต้องเลือกนะครับ รุ่นที่มันสามารถใช้กับตัวหรี่ไฟได้ครับ
ครับ ที่โรงงานทดลอง200หลอดเมื่อ 2011 นะฮะคือเมื่อประมาณสัก
ครับ 5 ปีที่แล้ว
5 ปีที่แล้วในห้อง LED มีปัญหาเรื่องของ Beam Angle
เรื่องของมุมแสงครับ
นะครับมุมแสงนะฮะเขาทดลองในห้อง Clean Room นะฮะ
ครับ
LED มีปัญหาเรื่องของ Beam Angle ที่น้อยกว่าทำให้เกิดแสง drop ในกรณี Replace แทน Fluorescent นะครับ
คืออย่างนี้เดี๋ยวประเด็นนี้นะครับเทคโนโลยีหลอด LED เนี่ยว่ากันวันต่อวัน เมื่อก่อนเนี่ยหลอด LED จะมีปัญหาเรื่องของมุมแสงแคบ แต่ณปัจจุบันเนี่ยมีหลอด LED ชนิดใหม่นะครับที่เราเรียกว่า SMD มุมแสงกว้างถึง160 องศานะครับ ดังนั้นเวลาเราเลือกหลอดที่จะเปลี่ยนแทนหลอดฟลูออเรสเซนต์เราต้องดูเรื่องของความเข้มแสงที่เราเรียกว่าลูเมน กับมุมการส่องสว่างนะครับ
ครับเขาบอกว่าส่วนตัวเขานะฮะ PRE เขาเสนอแบบนี้เขาบอกว่ายังคิดว่า LED เหมาะกับงานประเภท Renovate พื้นที่ใหม่มากกว่างาน Replace Fluorescent ก็คือจะไปใช้แทนเลยเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังไม่เห็นด้วยนะมันเหมาะกับการที่ทดลองพื้นที่ก็เปิดพื้นที่ขึ้นมาในพื้นที่ควบคุม
ครับถูกต้องครับ เพราะว่า การที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย และเราเปลี่ยนเนี่ยมันหมายถึงเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเรามีพื้นที่ใหม่และยังไม่ได้ใช้หลอด LED เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะครับที่เราจะนำมาใช้
ครับเพราะเราก็ยืนยันแบบนั้น
ครับ
ก็คือว่าให้ท่านเลือกพื้นที่ที่ไม่มีผลกระทบแน่ๆแล้วอายุการใช้งานยาวนานคือเปิดตลอด
ใช่
24 ชั่วโมงนะครับหรือเปิดเกิน
ครับ
12 ชั่วโมง
ใช่
นะฮะระหว่างหลอด Induction Lamp กับ LED หลอดไหนดีกว่ากัน
ใช้งานคนละอย่างครับ Induction Lamp นี่มันก็จะเป็นเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งแต่ราคานะครับแพงกว่า LED
คือถ้าเอาเรื่องคุณภาพวันนี้ LED ก็มีหลายเกรด
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดูว่าการใช้งานจริงๆเป็นแบบไหนแล้วเลือกตอบโจทย์ให้ได้
มีหลายเกรดครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างที่เราย้ำกันนะครับอยาก ทราบเรื่องการเกิด harmonic นะฮะการเกิด harmonic
Harmonic โอเค การเกิด harmonic นะครับในมาตรฐานมีกำหนดไว้อยู่แล้ว
ครับ
ว่าต้องไม่เกิน 3% นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดคลื่นรบกวนกับอุปกรณ์ไฟฟ้าควบคุมต่างๆครับผม
ใช่ โอเคครับที่โรงงานใช้หลอดขั้วเขียว3250
ครับ
นะฮะ3250
ลูเมนครับ
ลูเมนนะฮะรวมทั้งติดตั้งกับโคมไฟที่มีแผ่นสะท้อนแสงและต้องการถาม ย้ำถามตอนนี้ว่ามี LED ตัวไหนบ้างที่สูสีกันเพราะทดสอบหลายชนิดแล้วแสงยังสู้ไม่ได้
3,200 ลูเมนเป็นความสว่างที่ค่อนข้างมีความเข้มสูงมาก ดังนั้นเราต้องดูครับว่าเราต้องการความสว่างถึงขั้นนั้นไหม เพราะมาตรฐานของหลอดไฟเนี่ยฟลูออเรสเซนต์จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ลูเมน แต่ถ้าเราไม่มีตัวเลือก ที่จะต้อง การใช้ความเข้มระดับนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้รูปแบบของหลอดพิเศษได้ครับ แต่ราคาก็จะแพงขึ้นไป
ครับ
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเราหยุดสำหรับการสัมภาษณ์นะครับนี่คือตอนที่1นะครับติดตามตอนต่อไปครับ